นี่คือขาตั้ง Silent เป็นขาตั้งที่กวาดเงินระดมทุนจาก Kickstarter ไปมากกว่า สี่แสน ดอลลาร์ครับ ความเจ๋งของขาตั้งตัวนี้มันสามารถใช้งานได้ถึง สี่ โหมดด้วยกัน ไม่ว่าเราจะเอาไปหนีบกับขอบโต๊ะหรือว่าราวต่างๆเนี่ยเราก็สามารถทำได้ หรือเราจะตั้งกับพื้นเฉยๆก็สามารถทำได้เช่นกัน และยังรวมไปถึงการใช้งานแบบแขวน หรือว่าจะถือ handheld ก็ได้ครับ เรียกว่าเราสามารถเอาไปประยุกต์การใช้งานได้หลากหลายมากเลยครับ ส่วนของการรับน้ำหนักเนี่ยแนวนอนเนี่ยจะรองรับได้ ห้า กิโลครับ และในแนวดิ่งเนี่ยจะรับได้ สอง กิโลครับ ซึ่งถือว่าเพียงพอมากๆต่อกล้องสมัยนี้นะครับ ผมถือว่าเป็นขาตั้งอีกตัวหนึ่งถ้ามีติดไว้แล้วไปท่องเที่ยวเนี่ยน่าจะมีประโยชน์กับใครหลายคนครับ และเราสามารถไปหนีบกับที่นู่นที่นี่ที่นั่นได้ และภาพก็จะออกมาเป็นแบบนี้ครับ ลืมบอกไปอีกอย่างหนึ่งครับ ขาตั้งตัวนี้มันยังกางได้ต่ำมากๆ อันนี้ก็มีประโยชน์อีกเช่นกันสำหรับใครที่อยากได้มุมต่ำเนาะ ถ้าหากใครสนใจขาตั้งตัวนี้นะครับ ก็ลองไปสอบถามทางร้าน Snapshot ได้เลย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บาย